พี่น้องเอ้ย จวดจ้าด จวดจ้าด ปานนี้เนาะ เปิดภาพมาบัดนี้เฮาก็อยู่พี้เด้อ จังหวัดกาฬสินธุ์ พี่น้องเอ้ย ฮอดจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ต่อจากขอนแก่นนั่นแหละมา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สักประมาณ 80-90 กิโลเนาะ เฮาก็มาผู้เดียวพี่น้อง มื้อนี้กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC เบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนแลงๆ 4 โมงแลงตอนนี้เนาะ พอดีเฮาอันขับรถมาพี่น้องเอ้ย มาฮอดจังหวัดกาฬสินธุ์ มีทั้งพี่ต๋อมเนาะพี่น้องเนาะ พี่ต๋อมเพิ่นโทรมาหา กิงกังมาหาว่า มาเอาของฝากของต้อนแหน่เด้อ ฝากไปให้ทางน้องบิวลี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย พี่ต๋อมนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้มีพระคุณว่าซั่นซะเนาะ กับบ่าวเตียง แล้วก็ทางน้องสิงไซเพิ่นก็ซอกหาซอยพี่น้องเอ้ย หาแนวทางซอยเหลืออยู่แต่ก่อนนั่นก็ได้ เพิ่นพาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง เพิ่นเป็นคนจังหวัดมหาสารคาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งลาวนำแน่ ไปหลายๆ อย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งว่าซั่นซะ ตอนนี้เพิ่นนัดอยู่ปั๊ม ปตท. พี่น้องเอ้ย อยู่หม่องสี่แยกนี่แหละเนาะ จังหวัดกาฬสินธุ์นี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิไปหาเพิ่นก่อน บ่ฮู้ว่าลาวได้หยังเด้ ของฝากของต้อนพี่น้องเอ้ย เมือต้อนหลานน้อยน้องบิวลี่ แล้วก็น้องเจนนี่เนาะ ไปไปไปพี่น้อง โอ้ย โอเค ปั๊ม ปตท. ข้างหน้านั่นแหละพี่น้องเอ้ย คือสิแม่นเนาะ สี่แยกนี่เลย ปตท. ว่ามื้อนี้ก็ฮ้อนได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ลาวคงสิมาถ่าอยู่แถวห้างอเมซอน อเมซอนนี่แหละพี่น้องเอ้ย จึกจัก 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 หมอลำต้น ปั๊มก็อยู่สี่แยกเลยเนาะ กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ร้อยเอ็ด พี่น้องเอ้ย ลาวบอกว่าถ่าอยู่อเมซอน อเมซอน อเมซิ่ง พี่น้องเอ้ย ใส่ดิพี่น้อง รถเรา เดี๋ยวอาจจะเป็นคันใดก่อน หาเดี๋ยวเบิ่งรถแล้วก่อน จักเราขี่รถคันใดมาเนาะ รถเราฮอนด้า โทรมา ครับ สวัสดีครับเอื้อยครับ ครับผม อยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ย บ้าน อยู่ไส อยู่ไส โอ้ อยู่พุ้น ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อะไรเอ่ย
อย่าถ่ายกันเด้อ
ฮะ มันเข้าแล้ว โอ้ย บ่เป็นหยังดอก เคยเห็นอยู่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
กินหยังก่อนเนาะ
ฮะ กินหยังแล้ว มีหยังกิน
กินตัว อยากกินหยังก็กินตัว ก่อนสิเมือก็กินซะก่อน โอ้ เห็นหลานพ่อเป็นจังไดแน่น่ะ
ผมมาผู้เดียวเด้
เอาแล้วซุมนั้นเด้หั่น
เพิ่นยังทันได้เมือ
อ๋อ เธอสิกลับ
แม่น ผมกลับ เอา มีของพระอาจารย์เพิ่นเอามาให้ไว้แจกนะ มันเต็มหลังรถ ผมจะเอาไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ บักหลาสิกลับผู้เดียวซะก่อน แล้วสิกลับมาใหม่สิ
แม่น สิมาเยี่ยมลูกก่อนนะ
เออ
เยี่ยมลูกเยี่ยมเมียก่อน
เออ ยังดีเนาะ ยังคิดว่ามีลูกมีเมียเนาะ บักหลาเนาะ
โอ้ย ก็คิดเดี๋ยวจะช่างว่า
แล้วก็เอากลับ ถือไปกินทั้งรถก็ได้
อ๋อ อันไหน
ก็เอา
มันมีหยังเลยเอ้ย
ซะก่อน
โอ้ พี่น้องเอ้ย มาแล้วก็เสียเงินอีกแล้วเนาะ
สดชื่น
โอ้ มา เอ้ย มาผู้เดียวบ่
แม่น นี่แม่ อ๋อ ขับไปนี่ ประมาณ 20 กว่ากิโลนี่แม่ บ่ ก็ฮอดบ้านเยี่ยแม่
โอ้
เนี่ย ถนนเส้นนี้แม่นบ่ ครับ กลับไปสารคามนี่
อ๋อ บ่เคยไปจักเทื่ออยู่
นั่นล่ะ มาเที่ยวน่ะ พาเด็กน้อยซุมนั้นไปยาม มายามเอื้อยอยู่
อ๋อ
สารคาม
มันบ่ไกลส่ำนี้ก็บุกฮอดบ้านแล้วดอกเนาะ
ก็ฮอดแล้ว ไปนอนอยู่บ้านเอื้อยพุ้นล่ะ โอ้ อยู่สวนพุ้นล่ะ แฮ่งดีตัว
ครับ ครับ ครับ
ส่วน
มา มา จักมื้ออยู่ จักมื้ออยู่ สิไปเยี่ยมไปยามพี่น้องนี่เนาะ โธ่
กินทั้งรถ
เอาหยังเด้
น้องเมฆบ่แม่นบ่
ฮะ
น้องเมฆก็มาบ่แม่น
บ่ น้องเมฆก็ให้อยู่นำเพิ่น เพราะว่าทางพ่อแม่เพิ่นก็บ่ค่อยเป็นหนังสือปานใด และเวลานั่นนี่แหละ เซ็นหั้นเซ็นนี่ ย้านเพิ่นอ่านบ่เป็น ให้น้องเมฆอยู่นำ ผมก็ได้มาคนเดียว
แสดงว่าเอาน้ำหยัง
กลับสองสามมื้อหนึ่งดอก
อ๋อ สิกลับไปเบิ่งว่าเจ้าของมีลูกมีเมียอยู่หั่นซะ
เว้ย เจ้าก็เว้าไปเลยเนาะ ก็มีหั้นแหละเนาะ คิดฮอดจะจ้อยอยู่
คิดฮอดอยู่แม่นบ่
เอาอันนี้ก็ได้ กาแฟ กาแฟดำ
กาแฟดำ ต้องล่ะ
อเมริกาโน่ ฮะ
หวานบ่ เขาถาม
บ่ กาแฟดำมันใส่น้ำตาลบ่ บ่ได้ใส่แล้ววะ
ใส่น้ำตาลเด้
เย็นครับผม
เย็น
เออ เจ้าก็เว้าไปเลย
ขนมมีแล้วนี่
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วครับ เอาส่ำนั้นก็พอแล้ว
จ้ะ
สแกนจ่ายนะคะ เอา QR code สักครู่ค่ะ
ก็เลยฝากขนมไปให้ข้าวต้มมัดนำ
อ๋อ
สินะ
ครับผม
คือเป็นแม่ญิงแล้ววะซุมื้อนี้
ฮะ
หน้าตาเป็นผู้หญิง
ผมน่ะ
ไม่ ข้าวต้มมัดเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
มายุรีนี่แหม
เออ เพิ่นก็อันนั้นอยู่ เพิ่นอันนั้นแล้ว เพิ่นใหญ่เลยก็เปลี่ยนเป็นหลายอยู่
ก็เลยกลายเป็นว่าผู้หญิงขึ้นเยอะเลย
จ้า
ป้าจอม ป้าจอมได้เพิ่นเด้อ
เออ บ่ไปนำบ่ บ่กินแกงหน่อไม้สาวทองบ่
เออ
ให้สาวทองแกงหน่อไม้สู่กิน
เว้ากันอยู่ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ยายเสร็จสิ้นภารกิจซะก่อน ยายจั่งสิกลับไปกิน
ครับ ครับ
เออ เลยว่าจั่งซี้ ว่าแม่นน่ะ
มีแต่แนวแซ่บๆ เนาะ ขนมอเมซอน อเมซอนหรืออเมซิ่ง
ว่าพากันกลับเมือสะดอก
บ่ มันอัน
มันยังบ่ทันน่ะ ยังเพิ่นเฝ้าระวังอยู่สิ
แม่ก็ยังพักฟื้นนั่นแหละ อยู่ห้องไอซียูแหละ มันก็ยังบ่
แต่ว่าหมายความว่ามันก็สิออกมาหลายเติบอยู่เนาะ
อันใด
อันเนื้องอกน้องน่ะ ตัดออกหมดเลย
ตัดออกเบิดเลยแหล้ว
มันเกิดจากเชื้ออีหยังเนาะ
จักเพิ่นก็ยังส่งไปวิจัยอยู่ แม่
เคสสตัดดี้ไปเลย
แม่น โอ้ย เอาออกเลย แหกออกไป
บ่
เออ เพราะมันอยู่ในกระผงแก้มอยู่พร้อมเด้อ แล้วแม่เพิ่นต้องเอาออกเบิด
เลาะออกหมด
ทรมาน
นั่นแล้ว
ขึ้นไปวังใดนี่ก็บันเที่ยงนี่ก็เพิ่นไปเยี่ยมเพิ่นก็มีแต่ไห้กับไห้แหล้ว เจ็บ
มันยังเจ็บอยู่
เจ็บแผล
เจ็บอยู่ โตนั่นน่ะได้บุญหลาย โตเฮ็ดนำพี่น้องป้องปาย เฮ็ดคักก็อัน
เอื้อยก็คือกันแหละ ก็ซอยหลายอยู่ <laughs>
เฮ็ด
พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดคักอีหลีได้พอเธอเนาะ
ไปลาวอยู่บ่ตอนนี้เอื้อย
อันเอื้อยถามว่าได้ เอื้อยมีปัญหาบางอย่างอยู่จังซี้นะ เอื้อยก็เลยถามว่าได้ เอื้อยก็เลยโทรไปบอกน้อยซุมนั้นว่าทอง คันเธอสิมา อันพากันอัน คันเธอสิเข้ามา ยามเอื้อยก็มาเด้อ อันจังซี้นะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับเอื้อย มาก็มา
เอื้อยบ่ทันได้ไปหาพวกเธอบ่ทันได้
โอเค ครับผม
ก็เลยมาจังซี้นะ ไป เอื้อยสิเอาของให้ เอื้อย อย่างตัวเปล่าทางงานเป็นอย่างเด้
ครับผมก็ พอได้อยู่สักหน่อยอยู่
ยืนทั้งน้อย
อ่า
มาเที่ยวนานนั่นจะไป
ครับผม
ยินบอกมาเที่ยวนานนั่นไปหาใหญ่อยู่สารคาม
ฮะ ได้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 
อืม
อ่า
กินข้าวกินน้ำน้ำกันอยู่พุ่น
โอ้ย
กินฮอดอัน
โอ้ก็คิดว่ามันถ้ามันบ่ไกลปานใดสิก็ไปได้อยู่
มันบ่ได้ไกลเด้แจง
อืม
ส่วนคันสมมุติเธอออกทางอันท่าพระ
ไปทางนี้ก็ได้เบ้ย
แม่นทางท่าพระล่ะเขาโกสุมพิสัยแม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะประมาณอ่ะเต็มที่80 กิโล
อ๋อ
แต่ว่าเธอมาทางนี้แล้วเนี่ยมันจากนี้ไปมันก็แวบเดียวแม่อยากขับรถ20 นาทีก็ฮอดนะ
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวไปเอาของมา
ครับผมครับผม พี่น้องเอ้ย โธ่
อันไปหากันนั่น อยู่อันบ้านโคกใหญ่บ่พอจักเทื่อไปสามรอบก็บ่พอกันบาดสิว่าพ่อมาพ่ออยู่อัน
บ่
สารคามคือเก่า
<laughs> อันนี้มันขึ้นกับสารคามบ่เอ้ย
แม่ อันนี้มันอำเภอ
หรือ ว่ากาฬสินธุ์
บ่อันนี้มามันมานี่เห็นบ่อันนี้มันเป็นเขตอันกาฬสินธุ์นี่สี่แยก
ครับ อ๋อ
ย่างตลาดนี่
แต่อยู่หม้องนี้แม่นกาฬสินธุ์เนาะ
แม่นนี่มองนี้มันเป็นกาฬสินธุ์
อ่า แต่ตูดไปจักหน่อยพุ่นน่ะแม่นสารคาม
อันนี้นั่นขนมมันให้ดิวลี่กับอันไอ้ท้องพุละกอง
โอ
อันนี้นั่นใหญ่
้ โดนัทโดนัท
ฝากให้ความสวยความงามไปให้ผู้สาวสองคน บ่อยท้องมาเรียบร้อยแล้ว
สาวสองคน
เออคือไอ้ท้องกับไอ้ใบ
อ๋อ
เออบ้านสายอยู่ในนี่เดี๋ยวให้ไปฮอดแล้วเดี๋ยวเขาเปิดเบิ่งเขาสิฮู้ดอกจังซี่นะเพราะมันจะ
อ๋อ อ๋อเอ้ยเอ้ย
ได้คนละชุดอยู่แล้วจังซี่นะ
เอ้ยคุยกับเพิ่นเลยเนาะ
คุยแล้วยายก็เลยบอกว่าให้
โอเคโอเคจ้ะ
ให้เขาได้สวยขึ้นกว่าเก่าสินะ
อ่า อ้าวก็มาสวยหลายแล้วผู้บ่าวจำน้อยสิบ่มักบ่บัด
<laughs> แม่นละตัวไปบ่อันผู้อยากให้ได้ก็อยากให้ได้อยู่อันผู้อันเป็นโสดน่ะ
เนาะ
แม่นผู้
อ่า
บ่เป็นโสดน่ะก็ให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
ครับ
สาวผัวอยู่บ้านตัว
<laughs>
แต่ว่าอันหยังก็ลูกสาวคนที่สองแม่ชื่อหยังก็
เออ เจนนี่ครับผม
คือเด้เนาะเตียงเนาะ
คืออยู่บ่
คือเหรอเว้ยเนาะปานมุดก็ไปเฮ็ดเอา
หลายคนก็ว่าคืออยู่
ก็คือกันแม่นล่ะ
เออแม่เพิ่นก็จมอยู่
ก็โอเคคือ
ว่าโอ้ยแม่อุ้มท้อง9 เดือน
ก็ว่าแต่บ่คือแม่
บ่มีไผคือ บ่มีไผคือจักคนเลยว่าซั่น เออคือพ่อเบิดเลยว่าซั่น
เออ เออได้เข้าหลายบ่ปีนี้น่ะ
เออ ได้100กว่าอยู่เอ้ย
อ
เออืพี่น้องเอ้ยก็พอได้กินได้หยำอยู่ก็
ม เออดีแล้วล่ะ
พอได้เพราะว่าเพิ่นหว่านเอา
อ๋อเพิ่นบ้านอ๋อก็ผู้เฒ่าเนาะมีแต่ผู้
บ่ บ่ได้ บ่ได้ดำเอาแม่น
ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนาให้พวกเธอกินก็สุดยอดแล้วนั่นน่ะ
อ่า แม่นแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นดำนี่ก็สิได้อยู่200อยู่
อา อืมขะดำอะเนาะเพราะว่าบ้านพวกเธอมันก็จะอุดมสมบูรณ์อยู่
ประมาณนี้แม่น แม่น
ไอ้ท้องว่าอยู่อันพี่ต้อมมันแม่ตู่ถามหาพี่ต้อมอยู่เด้ อันไอ้ต้อมคือหายไปโดนแต่ว่าช่วงนี้
<laughs> เออ
ปกติสิแบบ2 เดือนเข้าไปเทื่อนึง
อ๋อตอนนี้
เออ 2 เดือน
ยังไปบ่ได้เลยเนาะ
ยังใหญ่บ่ทัน ตั้งแต่เดือนใดวะเดือนกว่า2 เดือนแล้วได้ใหญ่บ่ทันได้เข้า
อ๋อ
ใหญ่ก็สิไปแถวไปแต่มุกดาหารกับนครพนม เขาเจ้าก็ข้ามมาสิแหมพวกทีมคุณหมอเขาเจ้าข้ามมาเอาสินค้าสิ
อาๆๆ อาๆ อ๋อ
ขนาดทีมงานใหญ่ตายนะแล้วเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลนั่น สวัสไอ้เนี่ยแพทย์ทหารสวรรณเขตนะเอื้อยก็ยังไปบ่ได้เอื้อยก็ให้อันทีมงานใหญ่ไป
อื
ไปซอยงาน
ม อืมๆๆครับผม
บ้านสาวเราเป็นโรคไตแหมเราลดมาเราข้ามมาตอนหลังปีใหม่น่ะเอื้อยไปเบิ่งเลาอยู่เลามาอันฟอกไตแหม
ครับๆๆ
แต่ก่อนเราบ่ตัดสินใจฟอกแล้วมาตอนเรามาฟอกตอนแบบมันล้าแล้วจั่งซี้แหมเตียง
เออ
เออมันล้าแล้วน่ะมันก็เลยน็อกคา ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยได้ฟอกแล้วคือจั่งมันดีขึ้นแต่มันเมื่อยเดะ
อา อา
ฟอกแล้วกลับก็ข้ามกลับไปบ้านเธอแม่นบ่แล้วก็มาใหม่จั่งซี้แหม เลาเมื่อย
อืม
เอื้อยว่าน่ะ
อืมๆๆ
ถ้าถึงคราวคือว่าล่ะ
แม่นก็มื้อไผมื้อมันเนาะ
เออแล้ว แม่นๆๆเลาเป็นมา 20 ปีแล้วคุณหมอน่ะ
ก็สิว่า โอ้อาๆๆ
แล้วบัดนี้แม่ตู้เราเป็นจั่งใดแหน่หั้น
ก็ทรงๆโตอยู่ครับผมก็เรื่อยๆอยู่
อา
เพิ่นก็จั่งซั้นแหละก็
คันเลาดูแลเจ้าของดีก็อายุเลาก็ยาวบ่เป็นหยังดอกเขาเป็นโรคไตหลายคนเขาก็เป็นอยู่
แม่นก็ แม่น
แต่มันต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ
ก็พยายามให้เพิ่นบ่กินอันนั้นแหละแนวเค็มแนวหยังให้กินจืดๆว่า
อืม อา
แต่ว่าก็จักสิฟังบ่ฟังแหละคนเฒ่าเนาะเวลาเราไปก็เพิ่นก็ลักกินก็มี
คนเฒ่า
เออหั้นน่ะก็ยากอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ เราก็อั่นเว้าได้ส่ำเราเว้าได้แล้วล่ะ
จ้า
อืม
อา
เป็นหยังดอกให้เพิ่นดูแลเจ้าของ
ทั้งพี่ต้อมก็คือเก่าตอนนี้เนาะ
คือเก่า
ยังคือเก่าอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
ม่วนคือเก่า <laughs> ยินดี
ยังอันนั้นอยู่ อ่า เครื่องของเราก็ยังขายได้คือเก่าอยู่บ่ตอนนี้
ที่แบบ ขายได้ขายได้เอื้อยก็แบบ
ยังพอได้อยู่เนาะยังได้เรื่อยๆอยู่
เออ ค่ะ
อา
ก็ตอนนี้เอื้อยก็เป็นอันว่าแบบว่าเราก็แบบว่าหาทีมงาน มีพี่น้องป้องปายบอกบุญไปเรื่อยๆเขาเจ้าก็
อืม
มันดีเขาเจ้าก็กินเขาเจ้าก็มาเป็นอั่นทีมงานเราเป็นเขาเรียกว่าเครือข่ายผู้บริโภคแหม
แม่นแม่นแม่น
อากินดีก็บอกต่อจั่งซี้นะมันแล้วแต่ไผแล้วแต่มันเดะ
แม่น
ลางเนื้อชอบลางยาเดะเตียงแม่นบ่ซั้น
แม่น แม่นผมก็กินอยู่กินมีแต่กิน
อืม อา
กาแฟกินคอลลาเจนพี่น้องเอ้ยเนาะก็อันนั้น
เออก็กินไปบ่เป็นหยังเพื่อสุขภาพเจ้าของนั่นล่ะเราเน้นที่สุขภาพตัวเองรักตัวเองแหมรักเจ้าของมันจั่งสิเฮ็ดงานเพื่อที่บ้านที่เมืองได้เดะเตียง
ก็ดี แม่ น แม่น อา แม่น
ถ้าสุขภาพเรามันบ่ดีมันไปเพื่อบ้านเพื่อเมืองบ่ได้เดะ
แม่น
อาฉะนั้นน่ะร่างกายเราต้องเป็นมาอันดับหนึ่งก่อน
ก็โอเคพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มีสินค้ามาใหม่อยู่บ่เอ่ยหรือว่ามีแต่ยังอันเก่าอยู่
อันนี้อันล่าสุดนี่ๆๆเอื้อยฝาก
ล่าสุดบ่นี่
แม่นนี่ๆเอื้อยฝากความสวยโอ๊ยอย่าไป
เอ อ
<chuckles> เธออย่าไปวางของฉัน
บ่ให้เบิ่งบ่ เบิ่งมาขอเบิ่งแหน่ซั้นน่ะ
<chuckles> อา
อา
เนี่ยอันนี้คือชุด beauty นี่ๆ V Beauty
โอ
เอ คักบ่ มันจะมีเซรั่ม
มันจักบาทเลยเอ้ยนี่นั่น
แล้วก็มีไอ้ครีมบำรุงหน้าเราน่ะ อยู่ในนี้ แล้วก็มีนี่ไง ครีมทาผิวเนี่ย อยู่ในนี้มันมีห้าชิ้นนะ เซตนี้น่ะ เซตนี้มันมีห้าชิ้น ทีนี้ยายก็เลยฝากไว้ให้สองสาวนั่น อันนี้มันมีอันเดียวอยู่ข้างในน่ะ นอกนั้นมีอย่างละคู่
อ๋อ
ยายก็เลยต้องฝากเนี่ยไปให้
อ๋อ
เพิ่มเข้าไปสินะ ให้
โอเค
น้องสาวใหญ่สองคน
โอเค
ให้มัน
ให้ซื่อๆ บ่นี่ หรือว่าจั่งใด
ไม่ เฮาให้เป็นของขวัญ
โอ้ น้องเฮาแม่ คือดีคักแท้
เฮาก็ได้กินเก่ง
<laughs> ป้า ถ้าเบิ่งทุกสิแพงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เติบหนึ่งอยู่
แต่ถ้าเป็นสมาชิกเหมือนผมน่ะ ก็เนี่ย ถ้าเป็นสมาชิกผมแม่นบ่ นี่ก็คือ 2,250 บาท
ขนาดสมาชิกยัง 2,000
2,250 มันมีห้าชิ้นเด้ มันมีอยู่ในเนี้ยห้าชิ้นไง เนี่ย ถ้าเป็นสมาชิกนะ แต่ถ้าไม่เป็นสมาชิกก็ต่างหาก
อันนี้ ความสวยความงามโดยเฉพาะ
บ่แม่น ของแม่หญิง อ๋อ ผู้ชายก็ใส่ได้ บ่มีปัญหา ถ้าเพิ่นมัก
ครับ
อันนี้น่ะ ผม โอ้ อันนี้น่ะ ไอ้ที่เนี่ย ที่พี่ตองฝากเพิ่มเติมเนี่ย เป็นโลชั่นเนี่ย มีเชียบัตเตอร์ ซึ่งเป็นอาหารผิว น้อยนักที่แบบบริษัท น้อยบริษัทมากที่จะใส่เชียบัตเตอร์เข้าไป
อ๋อ
หอมเลยแหละเนี่ย
นี่ผลิตภัณฑ์เพิ่งมาใหม่ล่าสุด
ล่าสุดเมื่อตอนเดือนกรกฎาเอง
โอ้ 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 โอเค
ก็เลยฝากไปให้น้องสาว
สองคน ลองเบิ่ง ลองเบิ่ง ใช้ดีแล้วบอกต่อ
แม่น เธอก็ลองใส่เบิ่ง เธอสิหอมเลย แบบ ครับ บ่ต้องทา บ่ต้องแบบ เขาเรียกว่า บ่ต้องทาน้ำหอมเลย อันนี้เนี่ย สาม เขาเรียกว่าอันเนี้ย ชุดเนี้ย สามเคาน์เตอร์แบรนด์มารวมกัน แต่ราคาหลักร้อยสินะ
โอ้
ลาแม ชาแนล นีออนมารวมกัน เพื่อให้เข้าถึงไหม พอเขาได้เข้าถึงสิ่งที่มันดีๆ
แม่น
จริงๆ นะ
ครับ
ฉันก็เลยฝากไปให้น้อง เธอก็ใส่ได้บ่ได้ว่าเด้ แต่ว่าฉัน
โอ้ ก็สิบ่แพ้เพิ่นดอก บ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นบ่ให้ผมใช้นำดอก
เออ นั่นล่ะ ยายก็เลยฝากไปให้
โอ้ ครับ ครับ
นั่นแหละ ให้น้องมันได้ เขาเป็นคนความสวยไหมเนาะ มัน
แม่น
เป็นราคาที่จับต้องได้นะ
โอเค พี่น้องเอ้ย ผมก็สิเอาแต่กระเป๋านี่แหละ
เออ
ไว้ใส่
เอากระเป๋า
ไว้ใส่อุปกรณ์ผม
ให้หลานสาวฉันข้าวต้มมัดกล่องหนึ่ง
จ้า <laughs>
ให้ไอ้ทองไปอีกกล่องหนึ่ง
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับเอ้ย
ไปเดินทางโดยสวัสดิภาพเด้อ
จ้า ขอบคุณหลายๆ ครับผม เฮงๆ รวยๆ เด้อเอ้ยเด้อ ที่ ครับผม ที่ไปของฝากพี่น้องเอ้ย ของฝากของต้อน
ของฝาก
กลับก่อนเด้อซั่นน่ะ
จ้า จ้า
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ
ครับ
ครับผม ครับ
ฮอดบ้านอะไรก็จั่งแบบส่งอันนี้มา
จ้า
ฮอดบ้านแล้วเด้อ
จ้า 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 เอ้ย ครับผม ขอบคุณครับ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อน ได้ของฝากของต้อนเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้จากพี่ตอม จังหวัดมหาสารคามเนาะ พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ มีแนวดีๆ มาฝากต้อนตลอดเรื่องความสวยความงามบ่ซั่นแล้วก็ ฝาก ขนม โดนัทไปฝากร้านเพิ่น ข้าวต้มมัดน้องบิวลี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเอิ้นข้าวต้มมัด ไปซะบ่เตียงขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้จังใดก็ ขอขอบคุญขอบคุณขอบมุกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน FC ที่ฮักแพง เดี๋ยวมันค่ำมันมืดเพื่อฮอดบ้านอีกยัง100กว่ากิโลพี่น้องเอ้ยมืดแน่นอนจังใดก็ ประมาณ3ทุ่มหรือ4ทุ่มพุ่นแหละเนาะหรือว่า9โมง10โมงแลงบ้านเฮาพุ่นแหละเพื่อสิฮอดก็ได้พี่น้องเอ้ย ไปอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเดินทางต่อกันเด้อสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ